ตอนนี้ก็ส่งน้องไอชิเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่ค่อยมีคนนี่น้องไอชิไม่ร้องไห้นะ แต่แม่รู้สึกเศร้าๆหน่อย พวกเราก็จะไปทำภารกิจกัน นี่เสร็จแล้ว อย่าไปลามันเยอะ ไป ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะ
อย่าไปลาเยอะ
แม่ก็รู้สึกเศร้าๆนิดๆ แต่ทุกอย่างมันต้องมีระบบ อย่าไปซีเรียสนะครับไป ไปโรงเรียน ถ้าเรายิ่งไป ทำเป็นเศร้าโศก ลูกก็จะ ไม่ค่อยที่จะโอเคอะไรอันนี้จากความคิดผมนะ ให้แบบปล่อยไปเลยปล่อยแบบสบายๆ แบบเหมือนเขามาอยู่บ้านยายหรืออยู่บ้านย่าเนี่ย แป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็มารับเขาละ ไม่ต้อง เนี่ยดู
ชีไม่ร้องกันเนาะ
เออชี้ไม่ร้องเลยน้องไอชิไม่ร้อง
ชีบอกแม่ขึ้นไปได้หรือยัง
เออชี้อยากไปโรงเรียนมากเลยครับ ก็เป็น เป็นอะไรที่โอเคนะ ก็ เราพูดกันมาตลอดไงว่าอุ้ยแม่ร้องไห้ไป เราพูดกันมาตลอดไงว่าจะไปโรงเรียนหรือยังจะไปโรงเรียนหรือยัง น้องเขาก็เลยชินไงกับการที่จะต้อง เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปโรงเรียนนะ ก็เลย ไปโรงเรียนเฮ้ยตรงหรือไง นี่หลังจากนั้นตรงตรงตลอดเลย เนี่ยตรงตลอดเลย ก็ประมาณเนี้ย น้องเขาก็ น้องเขาก็ไงอะแม่ไม่พูดเลย แม่พูดไม่ออกแม่ร้องไห้ดูดิชี้ ดูดิ
ไม่ร้องเขา
นี่เป็นอาการของการเศร้าโศก แต่พอละลูกอยู่ก็ เครียดเนี่ยดูร้องไห้เลย ลูกไม่ร้องไห้แต่แม่ร้องไห้แทน ดูร้องไห้ใหญ่เลย ดู แม่ร้องไห้ดีนะชี้ไม่เห็นชี้เห็นชี้ร้องไห้ตามอีก อ่ะถือดิ stop ทีนึงก่อน ตามไม่ทัน
พี่ถ้าคุยรู้สึกว่ารถ รถเร็วมากเลย
ชี้ไม่นั่งแล้วมันดังว่ะชี้ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กว่ะ
มันเบาๆอ่ะ
อ่ะถ่ายดิถ่ายยัง
ใช่อยู่นี่ไง
ก็นี่ก็จะ เฮ้ย stop ไปก่อนแล้วถ่ายก็ ส่งเสร็จนะเรียบร้อยตอนนี้กำลังปั่นจักรยานกลับบ้านแม่ร้องไห้ ก็ไม่มีอะไร
ไม่ร้องไห้ตาบอด
โรงเรียนเราเน้นใกล้ไงเพราะว่าจะได้ไม่ต้องไป รีบแล้วก็ขนาดใกล้นะ
เออยังใช้เวลานานเลย
ตื่นแหกขี้ตามาตั้งแต่
คิดถึงตั้งแต่หกโมงเช้า
ที่ตื่นตั้งแต่หกโมงเช้าวันนี้วันแรกนะ
เออ
แล้วก็เตรียมตัวเป็นอย่างดีเลย
ได้
เตรียมตัวแบบ ดี ไม่ร้องไม่งอแงเลยนะ
ไม่คือเด็กอะอารมณ์ไม่แน่นอน
เด็กอารมณ์ไม่แน่นอนแม่บอก
คือไม่รู้ว่าวันไหนจะงี่เง่าคือเรียกใกล้บ้านไปก่อน
เออ
จะได้ไม่ต้องไปลบราค่าไฟ
ใช่เรียกใกล้บ้านไปก่อนแม่บอก
เพราะว่า
แม่
เผื่อเด็กไม่อยากไปโรงเรียน
ใช่ ตอนนี้เราก็ส่งเขาแล้วเดี๋ยวเรามาดู ช่วงเย็นกัน ว่า น้องไอ้ช่วงเที่ยงเดี๋ยวป้าต้องมาคนเดียวละ ดูว่าจะเป็นยังไง
ปั่นจักรยานมาหรอ
มอเตอร์ไซค์เดี๋ย ดูซิว่า จะเป็นยังไงในช่วงตอนนั้น โอเคก็เดี๋ยวมาตามดูช่วงนั้นเลย ลาไปก่อนกับ ประมาณนี้ ไปโรงเรียนกับ พาน้องไอชิ
เออห้างนี้ตั้งแต่แรกก็สิ้นเรื่องโอ้โห
พาน้องไอชิไปโรงเรียน
ไม่ห้าง
วันแรกนะของการไปโรงเรียนนี่เลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะแม่ ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ก็วันแรกของการไปโรงเรียนก็จะประมาณนี้ ไม่ตื่นเต้นเลยไม่
ไม่ประมาทเนาะเชียร์ไม่มีอาการอะไรที่แบบ
เออไม่มีอาการเลยปกติปกติ
เออ
ไม่ร้องเลยนะแต่ไม่รู้ว่าตอนไปรับมันจะร้องหรือเปล่า
ตอนอยู่ ว่าไม่นะเหมือนไปบ้านย่าแล้วไปเยอะเจอเพื่อนเยอะด้วยแล้วไปเจอทีด้วยที่สำคัญ
เดี๋ยวไปเจอที ทีแง่งเอาให้ ทีโทรทีโทรโทรทาแง่งเลย ทีโทรโทรทาบอกกัดคนอื่นไม่ได้กัดชี้นี่แหละ มันเชื่องดี
โอ้ โอ้ ว่าจะตีบอกว่าพอพอบอกกูกูกูรีบเลยค่อยบอกในห้องเลยคือเมื่อวานนาทีเขาไปอยู่ในห้องก่อนหนึ่ง
เหรอ อ๋อ
นาทีเอาเอ้ยรถมา มีคนอยู่ข้างนอก
เลี้ยวขวานะ
เออต้องเลี้ยวขวาทีนี้คือเข้าห้าหกเจ็ดก็ได้ใช่ปะเจ็ดแปดเก้าก็ได้ใช่ไหม
เออ นี่แล้วก็จะมีเขียนทางออกเลยนี่ดูดิประตูสามเนี่ยเห็นไหม
อืม โอเค นี่แม่อุตส่าห์จะเข้างานสายไม่ต้องสายแล้วเนี่ย
มามาคนเดียวเขายังติดเลย
เออเขาจะมา
ไหวดิมันโคตรเกียร์เนี่ย ประตูสามทางออก มันคดเนี่ยเห็นไหมมันสั่นเนี่ย ขึ้นง่ายๆสบายๆ
โคตรมากเลยโคตรจะโคตร
ถึงทางออกละ มีเหงื่อน่ะ
นั่นน่ะสิ วันพุธแม่ไม่ควรปั่นมาส่งเองวันพุธแม่ต้องเอารถ
เออวันพุธเดี๋ยวมาส่งเพื่อน
โอ้ยวันพุธเขาต้องไปนี่ดีกว่ารถยนต์มาส่งเขาเลยทำงานเลย โอ้ย
โอเค ไปละ ตอนเที่ยงเที่ยงเดี๋ยวค่อยไปรับน้องไอชิ เดี๋ยวเรามาดูกัน
ตายเลย
โอเค แม่งนี่ถ่ายอย่างนี้เลย ไปละบ๊ายบาย